สบายดีพี่น้องหมดทุกผู้ทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน Hello everyone เมื่อนี้สาวบนพาพ่อแม่พี่น้องมาเล่นข้างนอกนะคะเด้อ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาได้อย่างกินข้าวกันเนาะค่ะ ตำมะฮุ่งพี่น้องตำมะฮุ่ง แต่แซ่บบ่พี่น้องคะ ไป วันนี้สาวบนพาพ่อแม่พี่น้องออกมาเที่ยวข้างนอกนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตลาดนัดซอยบัวขาวนะคะ ทุกคน พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาได้อย่างกินข้าวเช้านะคะเนาะก็ไม่เช้าแล้วเนาะพี่น้องคะจนจะเที่ยงแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้สาวบนก็อยู่หน้าตึกคอมนะคะ ทุกคนพัทยาใต้นะคะ สาวบนกสิพาพ่อแม่พี่น้องไปตลาด นัดซอยบัวขาวพัทยาใต้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวสาวบนขออนุญาตข้ามถนนกันนะคะ ทุกคน พี่น้องสาวบนได้ข้ามมาแล้วพี่น้องคะตอนนี้กำลังจะไป ย่างตลาดนัดซอยบัวขาวนะคะ ทุกคน กล้องสั่นขอโทษขออภัยพี่น้องทุกผู้ทุกคนด้วยจ้ะเด้อสาวบนบ่มีไม้กันสั่นเนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาคิดถึงสาวบนไหมคะ สาวบนคิดถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกๆท่านนะคะ ตลาดค่ะตลาด คนก็สิมาย่างหลายอยู่เนาะพี่น้องค่ะ นี่อาหารการกินลูกชนลูกชิ้นพี่น้องค่ะ พี่น้องจะแซ่บบ่จ้ะทุกคน เอาเบิ้ลจะข้าม มะม่วงพี่น้องค่ะเป็นแต่แซ่บบ่จ้ะ น่ากินมาก อาหารการกิน ลองดู ไก่แต่แซ่บบ่พี่น้องค่ะ โอ้โหมาถึงตลาดแล้วค่ะทุกคน น่ากินไหมคะ ว้าวอาหารอีสานบ้านเฮา เราจะเดินโซนของกินก่อนนะคะทุกคน ผลไม้รากไม้ อาหารการกิน มีครบหมดเลยค่ะทุกคน เสื้อผ้าหน้าแพรนะจ๊ะเนาะทุกคน จะแซ่บป่ะพี่น้องคะ น่ากินมากเลยนะ นี่ยำแหนมก็มี โอ้ ผลหมากรากไม้พี่น้อง เด็กน้อยเพิ่นร้องเพลงพี่น้อง กล้วยก็มีพี่น้อง แซ่บพี่น้องคะ ข้าวเหนียว น่ากินมากเลย กับข้าวค่ะ แกงก็เป็นตาแซ่บพี่น้องค่ะ แกงหยังฮู้ อันนี้เพิ่นเอิ้นแกงเขียวหวานเนาะค่ะเนาะทุกคน เสื้อผ้าสวยๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้องค่ะ ไป เราจะเดินกลับไปทางโน้นกัน คนบ่มาย่างหลายแท้เนาะพี่น้องค่ะ ยังเช้าอยู่บ่ แสดงว่ายังเช้าอยู่ เสื้อผ้าก็มีพี่น้องค่ะ เสื้อผ้าใส่สบายๆ ก็มีนะคะทุกคน เนี่ย ตลาดนัดซอยบัวขาวนะคะทุกคน วันนี้สาวบนพาพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวตลาดนัดซอยบัวขาวนะคะ รองเท้าก็มีสวยๆ เยอะแยะเลยครับคุณตา ขอบคุณมากค่ะคุณตา ขอบคุณค่ะ ตลาดพี่น้องค่ะ เสื้อผงเสื้อผ้า เยอะมากทุกคน สวยๆ ทั้งนั้นเลยพี่น้องค่ะ เห็นสาวบนบ่เนาะพี่น้อง เบิ่งสาวบนหันกล้องกลับมาหาสาวบน <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน โอเคเนาะพี่น้อง คลิปนี้สาวบนก็พาพ่อแม่พี่น้องมาย่างเล่นตลาดเด้อค่ะเด้อ สาวบนก็จะเอาไว้จบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากๆ นะคะ บ๊ายบายทุกคน